ใช่ แต่คิดว่ามันอยู่โซนนู้นแล้วพอเปิด จี พี เอส ที่พี่แต่ส่งเฮ้ย เล่นคู่กับพี่เจเอ้ยเล่นคู่กับพี่เจ
เอ้ยไม่ไทยเฮ้ย
นั่งกินข้าวเมื่อกี้
จ้า
มีอะไรพี่
มองเห็นพี่ไหมไทยแกมาทำ
ตัวจริงเปล่าพี่
อารมณ์จริง
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ย
ว่าแกมาขึ้นคอนเสิร์ตไง
แกกำลังดังเลยนะพี่เขาจ้างมาเหรอ
ใช่ ให้แต่แนมเบิงไว้อันเพลงนี้เขากำลังมาเบอร์หนึ่งผมผมเห็นแล้วอีคุณนึกว่าผู้ใดไหม
โอเค ใช่ไหม
เขาไปเบิงว่าเพิ่นเห็นอย่างอยู่เบิงเบิง
อุ้ยตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
อีหลีผมมองเห็นแล้วว่าเอ๊ะเพิ่นเห็นหยังของเพิ่นน่ะแต่อยู่ในคอกควายขี่ควายเพิ่นก็เหยียบขี่ควายขี่หยังได้เทะเหมือนแล้วนั่น
พี่ไม่ดาบจะยาวขึ้นอ่ะ
ดาบแต่ว่าดาบของแท้แล้วนะดาบซามูไรมันซื้อมาจากคุณนั่นนะ
ทักทายพี่ทักทายทักทาย
อันสวัสดีครับไอ้ไอ้ไหมไทยบอกครับ
เสียงอยู่ไสเสียงอยู่ไส
พี่เขาถามแกถามหาเสียมอ่ะ
เสียง
เอาเหรอ
เสียงไม่เสียง
อ๋อเหรอ
ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวมามาเดี๋ยวมามามาไปยื่นอย่างอยู่นี่เฮ็ดอารมณ์มิวสิกก่อนจะถึงเวทีว่าอย่างไร
ก่อนสิขึ้นเวที
ครับ
ทุกครั้ง
ครับ
ไหมไทยสิต้องซ้อมก่อนเสมอ
วอร์มหลังได้
ถูกต้องแล้วครับ
นี่สไตล์สไตล์แกว่าเสียงแบบผิดครับนี่ครับเสียงมันคือบ่คุ้นกันวะ
ต้องฟังเสียงไหมพี่
เป็นหยังจังว่าบ่คุณ
พี่ต้องฟังเสียงดูไหมสักหนึ่งผลงานเพลง
เขาเขาเขาบอกแบบเต้นเต้นครับเต้นเต้นสักเพลงเลยเต้นเต้นได้จังหน่อยนี่นี่คุณข่าววันนี้นะเสียงเสียงเสียงแบบสักสักสักเต้นเต้นนะสัก
สักท่อนสักท่อน
ก่อนก่อน
เอาเสียงแบบไหน
เสียงแบบให้ตายแง่มึงเมื่อเสียงเสียง
ให้สายเนมเธอฮะ
กูว่าแล้วมันหลุด
มันหลุดพี่ใช่เปล่าตัวจริงเปล่าเนี่ยพี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพื่อนนี่หลีครับ
ใช่เหรอคะ
การแต่งตัวพูดแบบเบิ้งเบิ้งเบิ้งอันนี้เอกลักษณ์ของคนเนี่ยหมุนติ้วติ้วสีน้ำสีเจ็ดลุงเนี่ยเบิ้งหมุนติ้วติ้วเนี่ยเบิ้งเบิ้งทางแม่นเลย
สีลุงเนาะ เจ็ดสีดาบก็ใช่แล้วพี่เนาะ
ดาวก็ใช่อันสวัสดีครับไอ้ไอ้ที่มาถึงที่เดี๋ยวผมชื่อเดี๋ยวมันคุ้นบ้างดอกเพิ่งเบิ้ลผมเบิ้ลเดียว
ผมจริงหรือเปล่าพี่
ผมจริงบ่
ลองดึงดูยัง
ผมอีหลีครับ
พี่ลองดึงดูยัง
ครับ
อย่าดึงครับ
ผมนี่ มาถึง
หัวมันสิลั่น